โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งเย็บสุริกาใส่ชาติยีผมนายเปรย์อยู่เกมที่มีชื่อว่า Dungeon Village หรือชื่อไทยเรื่องราวของ Dungeon นะผมเกมนี้มีในโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็เคยเล่นกันมานานมากแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันในแบบ PC นะผมแล้วก็ช่วยฝากทุกคนช่วยกันดูด้วยแล้วกันนะครับไปเริ่มกัน โอเคมาตั้งชื่อกันก่อนเมืองอะไรดีวะเมืองผมชอบเมืองนี้มากเลยเมืองแห่งการเริ่มต้นนี่ก็เท่ชื่อนักผจญภัย StagflationTV โอเคจัดไปเพศชายแล้วกันครับเริ่มเลยครับ สวัสดีค่ะดิฉันเป็นผู้ช่วยของท่านหวังว่าได้รับการร่วมอย่างว่าจะได้ร่วมงานกับท่านนะ นักผจญภัยมากมายแวะมาชมเมืองไทยแดนเมืองนี้แต่การโจมตีของ monster เร็วนี้ทำให้การพัฒนาของเมืองต้องหยุดชะงักลงเราต้องเปลี่ยนที่นี่ให้กลายเป็นเมือง5ดาวให้ได้ที่นักผจญภัยฝีมือดีจะต้องแวะมาเยือนก่อนอื่นเริ่มสร้างจากเมนูคุณสร้างร้านก่อน สร้างร้านเกราะจากแถบทั่วไป ร้านเกราะ เลื่อนหน้าจอ ทึบ ทึบอันนี้นะสมมติเลื่อนหมับก็ให้ ดึงดูดเพิ่มครับผม แล้วก็รอสร้างเสร็จ จัดไป เร่งได้ไหม ระหว่างนี้สร้างอื่นรอได้ไหมแบบว่า สร้างร้านดอกไม้อะไรเงี้ย ได้ปะหรือว่าไม่ควรสร้างวะ สมมติว่าเราเว้นช่องหนึ่งปึ๊บ ดึงดูดเพิ่ม แล้วก็สร้าง เอ้ยร้านเบเกอรี่ ร้านเบเกอรี่ด้วย ก่อนออกเมือง แล้วก็ มาแล้วก็สร้างถนนต่อ ผมอยากได้แบบ สร้างถนนเพื่อแบบล้อมเมืองนิดนึง เดินเข้ามาครับผม โอเคอย่างนี้เลย แล้วก็ เข้านี่ เราก็จะมีช่องให้เว้นสำหรับการวางแผนที่เมือง เจ๋งป่ะเจ๋งป่ะนี่ โอ้โหเป็นไง ก็คือวางแผนไว้แล้ว แล้วก็ลบนิดนึงเอานี้ออก อึ๊บ เราสร้างเสร็จเลยครับ ไอ้นี่คืออะไรอ่ะบ้านว่าง บ้านว่างคืออะไรอ่ะ กดสร้างเลยกัน กดที่บ้านว่างดูรายชื่อคนต้องการย้ายเข้ามา สามารถสร้างอ๋อสามารถสร้างบ้านของนักผจญภัยได้ที่นี่ถ้าพอใจกับเมืองนี้พวกเขาก็อยากอยู่ตลอดไปเลยนะผม ไม่มีใครอยากย้ายเข้ามาตอนนี้โอเค ตอนนี้ยังไม่มีใครต้องการเข้ามาอาศัยนะพยายามเพิ่มค่าความพอใจของนักผจญภัยก่อนเพื่อดึงดูดผู้อาศัยรายใหม่ ได้ครับ เปิดแล้วร้านเกราะ ท่านสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่เพื่อให้เมืองความนิยมได้ยิ่งเมืองรับการนิยมมากเท่าไหร่ผจญภัยก็จะเข้ามาเยอะเยือนมากขึ้นนะผมทนรอดูไม่ไหวแล้วว่าจะพัฒนาไปได้ขนาดไหน ที่ร้านขายเกราะสามารถ ผจญภัยเกราะช่วยลดความเสียหายในการต่อสู้ได้ ดูเกราะซ็อกเสื้อนอร์แมดกับหมวกหนังนะผมโอเค แล้วอันเนี้ยร้านอาวุธปะ ร้านอาวุธอุปกรณ์สำคัญกับการสู้ monster สามารถนักผจญภัยสามารถซื้ออุปกรณ์ได้ที่นี่ ท่านจะรับอาวุธใหม่เมื่อเมืองพัฒนาขึ้นหรือเมื่อเคลียร์ dungeon โอเคมีดาบเหล็กกับมีดนะครับตอนนี้ นายเป็นคนเดินไปที่ประตูเมืองแล้ว นักผจญภัยจะต้องซื้ออุปกรณ์ในเมืองก่อนเพื่อออกสู้ monster ท่านสามารถตรวจสอบสมบัติของเขาได้นะผมโอเคนอกจากนี้ยังสามารถตามดูผู้ภัยหรือให้ของขวัญกับพวกเขาได้ด้วย ให้ของขวัญได้เหรอ เราส่งอุปกรณ์ดีๆเพื่อให้พวกเขากลายเป็นนักผจญภัยที่แข็งแกร่งให้ได้สิ สั่งดาบเหล็กไปเลย ดาบเหล็กถูกให้เป็นของขวัญแล้ว ขอบคุณความพอใจบวก5งานบวก1ครับผม พลังตีส่วนตัวบวกอีก3หน่วยสวยแล้วก็ให้เสื้อด้วยอ่ะเอาเสื้อไป เสื้อนอแมดถูกให้แล้ว ความพอใจบวก4งานบวก2ครับสวยครับ มีอีกไหมมีหมวกหนังเฮ้ยมีครบเลยเอาหมวกหนังไปเลย หมวกหนังพอใจบวก4งานบวก1สวย แล้วก็ ถุงมือกับจี้ธรรมดาให้ถุงมือแล้วกันไป ของดีไปเลย ปนเปลืออย่างดีนะปัจจุบันต้องติดเมืองเรางานบวก6ครับสวยครับ ดูสิความอยู่ด้านล่างขวาเต็มหลอดแล้วเรียบร้อยครับผมทำไมทั่วโลกเราพูดถึงเหมือนการเริ่มต้นเยี่ยมพัฒนาไวจัด ท่านสามารถพักที่โรงแรมเพื่อฟื้นฟูชีวิตได้ค่าที่พักโรงแรมจะเพิ่มขึ้นเมื่อมีสถานที่อื่นอยู่ใกล้เคียงหรือท่านใช้เทพกับโรงแรมใช้เทมมันหิมะครับ โยนใส่หมับก็ให้ ดีคุณภาพบวก2ครับผม นั้นใส่เพิ่มเลยในเมื่อไม่ต้องใส่ให้ใครใส่ให้โรงแรมรัวๆใส่ยาด้วย ดีคุณภาพดีโยนยาใส่บิก หมับก็ให้ บวกอีก3ใส่เต็มที่คุณภาพต้องดี โรงแรมคุณภาพบวก15สุดยอดโคตรแจ่ม พักที่หนึ่งโดนไปดิ สวัสดีเรียกว่าเหมือนการเริ่มต้นเมืองที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยคิดว่าจะมาแวะเยี่ยมที่นี่บ้างขอบคุณมากนะ ได้ไป Stagflation จะมาเยือนเมืองท่านในตอนนี้เอ้ยมาแล้วว่าตัวฉันเอง ตัวฉันเอง นายต้องได้รับการเปย์ของ ครับ เฮ้ยมีหลายคนเลยว่ะมีแลนอาร์ลอสมีฟัฟฟี่คิด Stagflation นายจงรับดาบเหล็กไปซะ เสียตังค์ 1,000 ซื้อให้มันนะผมซื้อตัวเราเองนี่แหละบวก5ครับผมสวย เสื้อโนแมดรับไปซะ บวกอีก4หมวกหนังรับไป โอเค ตังค์หมดแล้วเอาจี้ธรรมดาไปก่อน เรียบร้อย งานบวก1นะผมสวยมากหมดตัวแล้วครับเองก็เอาตังค์คืนให้ด้วยล่ะ มันซื้อของทีนึง600ตังค์คืนมาแล้ว โอ้โหตังค์ขึ้นอย่างง่าย โอเค ตอนนี้เราไม่ต้องอัพซื้ออะไรเพิ่มนะผมไม่ต้องอัปเกรดอะไรเพิ่มแล้วเพราะว่าทุกอย่างเราเคลียร์หมดแล้วนะผม ถ้าอย่างนั้นก็ นักผจญภัยทั้งหลาย พวกนายก็ยังไร้ของสินะงั้นขอมอบดาบเหล็กให้พวกนาย รับดาบเหล็กไปก่อนนะ ไม่อยากให้มีดเขาผมว่ามีดมัน damage มันเบามากแล้วพวกเขามีมีดอยู่แล้วครับผมก็ให้ดาบเหล็กไปแหละถ้าให้มีดเห็นป่ะ damage มันลดลงอ่ะไม่ต้องเอาดาบไป ไปเลยพวกนายรับดาบไปคนละเล่มเพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดี มีการต่อสู้เกิดขึ้นนอกเมืองไปดูกันเถอะ มาแล้ว monster ตัวแรก slime ก้อน ฟันมาเลยลูกพี่ ให้จ้ะ เสียงดังบ้อง พาดบ้องอีกทีนึงเรียบร้อยได้มา 100G ครับผม เมื่อพวกเขาชนะ monster ได้แล้วเมื่อเราจะชนะ monster พวกเขาจะได้รับค่าประสบการณ์และเมืองได้รับเงินด้วยพยายามจับ monster ให้มากที่สุดเพื่อช่วยเหลือเมืองพัฒนา เยี่ยมครับไปเลยตีเมืองเลยพวกคุณอ่ะผมจะยืนรอรับตังค์ รายรับ 3,800 รายจ่าย 8,600 เดี๋ยว 800 คืออะไรวะ งานบริหารกิจกรรมที่นี่สามารถใช้แต้มเมืองแสดงอยู่ด้านขวาบนเพื่อจัดกิจกรรมในเมืองได้โอเคกิจกรรมสามารถเพิ่มความนิยมเมืองคุณและหรือคุณสมบัติของนักผจญภัยได้ด้วย20เอาไม่พอ ข้อมูลนักผจญภัยข้อมูลอะไรครับช่องเก็บของท่านไม่มี item เลยจ้ะอุปกรณ์ โอเคไม่มี มีแค่ดาบธรรมดาง่อยๆข้อมูลรายรับรายจ่ายต่อเดือน กำไร4 -4,000 โอ้ my god บริหารนักผจญภัยของขวัญสร้างอะไรดีสร้างทานตะวันไหมแบบว่า ให้มีดอกทานตะวันอยู่ข้างหลังเพื่อเพิ่มความสวยงาม และเพิ่มราคาด้วย โอเค บอกบ่นไม่มีตังค์นะแต่สร้างยับยับ ราคาร้านขายของเพิ่มขึ้น โอเค เหมือนนักชายคนหนึ่งจะมีแต้มประสบการณ์มากพอที่เพิ่มเร็วแล้ว พลังชีวิตและสติของเขาจะเพิ่มขึ้นทำให้สามารถต่อสู้ monster แข็งแกร่งขึ้นได้โอเค คราวสไตล์พลังชีวิตบวก2โจมตีบวก1ก็ผมเยี่ยมครับแต่ตอนนี้ตังค์หมดครับใครก็ได้ซื้อของดี เอาว่ะช่วยหน่อยตีชนะแล้วได้อีก100สวยครับ ฉบับใหม่ของข่าวที่ใช้ออกวางแผงแล้วน่าจะเป็นข่าวเหมือนกับเป็นข่าวเฉยๆแม้ว่าการโจมตีบ่อยครั้งของ monster ทำลายชื่อเสียงของเมืองการเริ่มต้นแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์อาจจะดีขึ้นสำหรับเมืองเล็กแห่งนี้การมาถึงของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ทำให้ผู้ชมจำนวนหนึ่งที่อยาก จะเสี่ยงโชคของท่านเราอยากจะทำให้เมืองนี้เป็นเมืองสวรรค์อันปลอดภัยสำหรับนักล่า monster ดังนั้นกรุณาแวะมาดูว่าเรามีอะไรให้ท่านบ้าง นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยรอยยิ้ม เราจะจับตาดูการพัฒนาในอนาคตของเมืองการเริ่มต้นต่อไปอย่างแน่นอน เยี่ยมครับ สู้ๆนะทุกคน เราทำทุกอย่างให้ในเมืองหมดแล้วเหลือแค่ที่พวกนายจะต้องต่อสู้แล้วแหละ Fight ได้อีก300ครับผมโคตรรวย ฝีมือบวก1อ้าวไปไหนอะ ออกเมืองไปแล้วอะไม่นะจะกลับมาหรือเปล่า กลับมาใช่ไหม เฮ้ยกลับมาว่ะเยี่ยม เข้าร้านทีหนึ่ง300 300 400 300 พักโดย300สวย บอกเลยว่าสวย ทีนี้ก็แค่รอนะผม รอเก็บตังค์ชิวๆหรือไม่ก็รอมาให้หลายๆอย่างดีขึ้น ตอนนี้เขาฟัด monster อย่างเมามันมาก สู้ๆนะทุกคน 2,000 แล้วเราต้องเก็บตังค์ไว้เผื่อจ่ายภาษีประจำเดือนป่ะ มันมีภาษีป่ะจำได้ว่าเห็นแบบๆเหมือนมันหักตังค์เมื่อกี้ ดูข้อมูลสถานที่ร้านเกาะ ขาดทุนอยู่เหรอ อ๋อของมันน้อยมันเลยขาดทุน แต่อื่นกำไรล้วนๆนี่ไงค่าใช้จ่าย 2,600 จ่ายค่าดูแล 1,890 แล้วเนี่ยไง แล้วต้องจ่ายค่าดูแลรายสัปดาห์ทุกคนแล้วเราต้องเก็บเงินไว้อย่างน้อย 1,800 หรือ 2,000 นะผม เก็บไว้แบบเงินก้นถังอะ สวัสดีผมนักหัวหน้าสมาคมนักผจญภัยพวกเอาช่วยนักผจญภัยทำความรู้จักกับเมืองต่างๆทั่วประเทศ ดูเหมือนว่าเมืองการเริ่มต้นยังไม่ได้สักดาวเลยนะท่านได้อันดับดาวถ้าเกิดท่านผ่านเงื่อนไขที่กำหนดหวังว่าท่านจะลองดูการได้ดาวจะเพิ่มความนิยมของเมืองตั้งดูดพระจอยหน้าใหม่ด้วย เมืองการเริ่มต้นหน่อมจะต้องผ่านอันดับ1ดาวโดยการได้รับความนิยม300รายรับ 5,000 หน่อมกิจกรรมที่เคยจัด2กิจกรรมแล้วก็สร้างร้านเบเกอรี่ครับแต่โอเค เฮ้ยครบแล้วนี่32บริหาร กิจกรรมครับกิจกรรมความสะอาด เพิ่มความนิยม กิจกรรมความสะอาดดำเนินอยู่ ความนิยมเพิ่มขึ้น10เยี่ยม เค 2,000 แล้วที่เหลือคือตังค์ที่สามารถใช้ได้แล้ว สร้าง ไม่สร้างดีกว่า นักผจญภัยทุกคนครับของพวกคุณเต็มอย่างเฮ้ยแลนอลอตกับฟัฟฟี่คิดของยังไม่ได้มีของเลยนี่หว่าแลนอลอต รับเสื้อโนแมดไป เยี่ยมจงหลงไหลในเมืองข้าจงรักในเมืองข้าและจงไม่ทรยศต่อเมืองข้ารับไปซะ หมวก โอเค อันนี้ยังขาดเสื้อเอาเสื้อไป ตังค์เหลือ700แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาตังค์เพิ่มไม่เป็นไร ต้นสัปดาห์ ประดับอย่าเพิ่งเอาไม่มีตังค์ เยี่ยมมากครับสุดยอดมากทุกคน เอาตังค์คืนมา ให้ของไปเอาตังค์คืนด้วย <laughs> นี่คืออะไรอัดยายให้ขนมยายหรือไงวะคือแบบรวยจัด เฮ้ยเขาไปไหนหมดแล้วอ่ะไม่ยอมตีมอนหน่อยเลยเหรอโหคนนี้ก็แบบนักผจญภัย คาวสไตล์นี่คือแบบไล่ฟาดมอนรัวๆเลย มอนไม่เกิดว่ะ สมเป็นเหมือนการเริ่มต้นจริงๆมอนไม่เกิด ตึงตึ๊ด เยี่ยมได้680ครับ มีการเปลี่ยนดาบใหม่ว่ะฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนคืออะไรวะ มี item ไม่ใช้ไหมไม่มี item ไม่มีของใช้เลยครับเกลี้ยง ตอนนี้เงินในตัว 4,000 แล้วทุกคน เราสามารถ มอบของขวัญให้พวกเขาได้แล้ว เครื่องประดับ 1,600 เลยเหรอเอาไป โอเคจะปลายสัปดาห์แล้วทุกคนลองเผื่อไว้ 2,000 เห็นขีดดิปะ น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วนะผมเวลาเสียตังค์ หรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าดูไม่เป็นอ่ะ เฮ้ย monster นี่ไงจะค่าดูแลแล้วโดนไปอีก 1,800 โอเคตอนนี้ก็คือช่วงเวลาแห่งการมีเงินใช้นะผม ก็ว่างอยู่ก็ว่างอยู่ รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอมีตังค์ก่อน เฮ้ยมอนน่ะตีมอนเร็ว ภายนอกแข็งแกร่งภายในอ่อนโยนอะไรวะน่ะ เฮ้ยใครไทยเสียงอะไรต๊อกต๊อก เพื่อนได้ยินมาว่าพบ dungeon นอกเมือง เนี่ยเหรอ dungeon จะปรากฏขึ้นบน quest ที่ผจญภัย quest บนเมนูนะอาจมีสมบัติซ่อนอยู่ที่นั่นมากมายเลยก็ได้เราควรออกผจญภัยเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย ผจญภัย quest รอแป๊บรอแป๊บ คนนี้ขาดถุงมือ เอาถุงมือหนังไป แล้วไปผจญภัยกัน ไม่รู้ไปได้กี่คนนะ ไปมา สำรวจถ้าผมใครจ่าย 1,400 อ่ะตังค์ไม่พอ ขอตังค์ก่อนใครได้จ่ายตังค์ที จ่ายตังค์เพื่อเมืองเดี๋ยวนี้ 1,400 แล้ว สำรวจครับ รับสมัครผจญภัย มากี่คนมากี่คนมา1แล้วครับผมฟัฟฟี่คิสมา2คาวสไตฟ์แลนสล็อต3นะผม3คน ไป3คนครับ จัดไป รับตามจำนวนเพิ่มด้วยเหรอค่าใช้จ่าย250ต้องจ่ายตังค์ให้เขาด้วยเหรอไม่จ่ายแล้วกัน ไม่มีตังค์จ่ายแล้วจ่ายตัวเองตังค์ไม่พอ สำรวจถ้ำเล็กก็ผมไป3คนครับสู้ๆนะทุกคนหวังว่านายจะกลับมาอย่างปลอดภัยนะ จู้จู้ลงมาแล้วครับผม มาแล้วกล่องแรกหมวกบรอนซ์ วันนี้จะหมวกบรอนซ์ เอาว่ะ กล่องสมบัติแรกมันหิมะ กล่องสมบัติที่2สีแดงอะนะ ได้ผ้าห่มแสนนุ่ม ไปต่อไปต่อ ดูเป็นการผจญภัยที่แบบปลอดภัยมากเลย 69% แล้วแบบไม่เจอเลยไม่เจอมอนด้วยฮะงบติดลบงั้นเหรอ บังเอิญมีเงินอยู่ 3,000 ในกล่องนี้เอาไปใช้อย่างฉลาดแล้วกัน ท่านสามารถเพิ่มเงินได้ด้วยการขายเทมในร้านค้าหรือใช้เทมที่สถานที่เพื่อเพิ่มยอดขายนะโชคดีล่ะ เวละติดลบไปละ คนติดลบว่ะ สวยละ ระหว่างทางเจอหอกคม โอ้ที่ท่านค้นหาจะถูกนำไปใช้ขายในร้านของเมืองซึ่งนักท่องเที่ยวคนอื่นสามารถซื้อได้ด้วยล่ะแต่นี้ยังสามารถมอบไปได้ให้กับน้ำใจที่ทางให้เขาได้ด้วย โอเค เรียบร้อยเคลียร์ dungeon ครับ สมบัติท่านเล็กผ่านแล้ว การเคลียร์ quest การที่เพิ่มขึ้น20โอ้20เลยว่ะได้หมวกบรอนมันหิมะผ้าห่มแสนนุ่มแล้วก็หอกคมมาทุกคน เต็มหลอดแล้วขวาล่าง เหมือนการเริ่มต้นอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งครับผม ผ่าน quest dungeon แรกของท่านแล้วเมื่อได้เห็น dungeon บางแห่งจะมีสมบัติมีค่าอยู่ภายในเมื่อ dungeon แห่งอื่นถูกพบพยายามส่งน้ำใจคนอื่นไปสำรวจทันทีนะ ได้ครับ level up รัวๆเลยทุกคนแข็งแกร่งมาก ตัว Stagflation ที่บอกว่ากิจกรรมแห่งเมืองแห่งการเริ่มต้นกำลังเป็นที่นิยมของพระเจ้าในช่วงนี้นะท่านควรลองกิจกรรมเพื่อเพิ่มความสนใจของเมืองนี้ด้วยล่ะ กิจกรรมใหม่มาราธอนครับผมสนุก <laughs> มีย้ำว่าสนุกเลยนะ บริหารกิจกรรม60เนี่ยไม่พอเว้ย รับของขวัญรับ อะไร ดับมีหอกคมโจมตีบวก1เอ้าแค่บวก1เองนะ หมวกบรอนเฮ้ยหมวกบรอนของดีจัด เอาหมวกบรอนไปไอ้สแต็ก แล้วก็จงแข็งแกร่งขึ้น นายคือ Stagflation ของเราเลยนะเว้ย ถุงมือหนังตังไม่พอ อันนี้ใช้เทมใส่ครับผมใช้ผ้าห่มแสนนุ่มใส่ บวกตัง20ความดูดบวก2ครับผมใส่มันหิมะไปด้วยถ้างั้น เพิ่มคุณภาพอีกคุณภาพต้องโคตรดีที่นี่ ขึ้นชื่อแล้วโรงแรมดีโรงแรมดีที่อะไรดีที่ผ้าห่ม ได้ไปได้ปะ ฉบับใหม่ของนักผจญภัยวางแผนแล้ว แล้วดีว่านักผจญภัยที่แวะมาในเหมือนการเริ่มต้นได้เคลียร์ dungeon แห่งแรกสำเร็จแล้วแม้ว่าจะมีข่าวลือมากมายว่ามีสมบัติอยู่ในบริเวณนี้ monster ที่อาศัยอยู่ dungeon ก็ขัดขวางความพยายามที่จะเอาสมบัติเหล่านั้น แต่ต้องขอบคุณความพยายามของเหล่าผู้กล้าจำนวนหนึ่งตอนที่สมบัติถูกค้นพบแล้วฉันจะใช้เมืองนี้เป็นฐานที่มั่นผู้เข้าร่วมในการผจญภัยคนหนึ่งกล่าวตอนนี้ฉันได้ลิ้มลองรสชาติของการผจญภัยแล้วแต่ฉันยังคงต้องการมัน ฉันอยากรู้ว่ามีอนาคตสดใสรอฉันอยู่อย่างแน่นอน วันนี้ข้อความไม่อาจจะเป็นจริงสำหรับอนาคตของเมืองการเริ่มต้นก็ได้นะ เยี่ยมครับสวัสดีเคยไปมาหลายเมืองแล้วแต่คิดว่าเมืองนี้คือสิ่งที่ตามหามานานละแต่ให้อยู่ที่นี่เลยถ้าสร้างบ้านให้ฉันนะเอ้ยมาแล้วเว้ยดูเหมือนว่านักวิจัยรายหนึ่งจะต้องการย้ายอยู่ที่เมืองแห่งการเริ่มต้นแล้ว เลือกสร้างจากเมนูแล้วสร้างบ้านว่างจากหัวข้อทั่วไปแล้วกดดู ระหว่างที่ตรวจสอบรอบเมืองอยู่นั้น ค้นพบหนองน้ำละได้กลิ่นสมบัติรีบมาสำรวจกันเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เลยเอานี้ก่อน1,000เลยค่าสร้างบ้านอ่ะสร้าง ไหนหนองน้ำนี่เหรอ ค่าใช้จ่าย 1,300 ตังค์ไม่มีแบบนึงเดี๋ยวติดลบใจเย็น ใจเย็นสูเดี๋ยวตังติดลบเดี๋ยวพึ่ง ไอหนองน้ำไปแน่แต่แป๊บนึง สร้างบ้านเสร็จแล้วบ้านของ StagFlation นม ความพอใจบวก5งานบวก15งานเป็น20เลยโอ้โหอย่างพุ่ง ชีวิตบวกอีก4นะผมหลอดพื้นฐานบวกอีก 120% อยู่ที่นี่อีกนานแสนนานเลยกรุณารับสิ่งที่ทางกับคุณนะ ได้รับจี้หัวใจมาครับผม ที่ได้รู้จักพาวพาวข้าเป็น monster แถวนี้ใครว่าจะโจมตีเมืองของเจ้าข้าพเจ้าได้เจออีกหลายครั้งในการสู้อนาคต bye bye นะ monster ใหม่พาวพาวปรากฏตัวแล้ว What แล้วไงพาวพาว ก็โดนกระทืบได้ใช่ไหมพาวพาวเนี่ย เดี๋ยวนะก่อนอื่น คาวสไตฟ์ นายจงรับ จี้หัวใจไปซะบวกพลังชีวิต6ป้องกัน2เฮ้ยพลังชีวิตโคตรเยอะเลยเนี่ยใส่ไปเลย โอเค แล้วก็ตัง 2,500 รอขอตัง 4,000 แล้วกันอ้าวเรียบร้อย ในสุดบ้านส่วนตัวในสุดเราก็มีบ้านส่วนตัวในเมืองของเราถ้าไปที่บ้านในเมืองจะจ่ายภาษีตามจำนวนเตอร์ที่ชนะได้นะ อ๋อ คือโดนตังเยอะขึ้นถ้าเกิดสร้างบ้านไปแล้ว แหล่งข่าวของเรากล่าวว่าผู้ไปเยือนเหมือนการเริ่มต้นเป็นประจำที่ชื่อ StagFlation ชอบเมืองแห่งนี้มากจนสร้างบ้านอยู่เลยละเมื่อเราแวะไปเยี่ยม StagFlation กำลังยิ้มอย่างมีความสุขต่อหน้าเตาผิงอันแสนสบายของเขาร้านนักผจญภัยใช้งานสถานที่คุณภาพสูงได้รับของขวัญความพอใจของเขาจะเพิ่มขึ้นทำให้เขามีโอกาสสูงขึ้นที่จะอยากสร้างบ้านในเมืองนี้ เหมือนการเริ่มต้นสามารถดึงดูดผู้อาศัยในเมืองได้เพิ่มขึ้นได้โดยทีนี้หรือไม่นะเราจับตาเมืองนี้ใกล้ชิดกัน ใช่ครับ1คนอาศัยอยู่และจะมีอีกเป็นร้อย 3,700ไปเลยแล้วกัน สำรวจครับผม 1,300 ใครไปบ้างแซกเวชั่นไปแล้ว1คนฟัฟฟี่คิสไปแล้ว1คนและอลอตอีก1คน3คนครับผมเยี่ยม ไปเลย let's go เริ่ม quest เลยครับ ไป สำรวจหนองน้ำ เริ่ม quest มี monster เพียบเลยวะไหวปะวะ สู้ๆนะทุกคน โอ้โหอย่างรวย combo กันอย่างเมามัน ไปละส่งไป3คนเหลือข้าวสไตล์ จ่ายค่าดูแล 2,000 ราคาเพิ่มขึ้นปะวะ ราคา 2,000 ต่อเดือนต่อทีแล้วอะ ต้องเก็บตังค์ 2,000 ไว้ ได้รับหมวกเก่าใบหนึ่งครับเยี่ยมไปต่อเลยลูกพี่ 24% แล้ว ผ้าห่มแสนนุ่มเอาล่ะ บอกเลยว่าโรงแรมฉันจะกลายเป็นโรงแรมแห่งความนุ่ม ได้รับเป็นผ้าห่มแสนนุ่ม2อัน What the ไม่นะกลุ่ม monster ปรากฏตัวขึ้นนอกเมือง quest หนึ่งคุณเพิ่มขึ้นเข้าด้วยการผจญภัยแล้วที่จัดการ monster แล้วนำความสุขกลับมาในเมืองนี้อีกครั้งหนึ่ง monster ปรากฏนอกเมือง dungeon เนี่ยเหรอ ไม่ได้ครับผมเราต้องรอการสำรวจหนองน้ำเสร็จก่อนเอ้ามีคนโดนดีดออกมาว่ะ Stagflation โดนดีดออกมาว่ะ จะตุยเอา กลับไปพักซะ 91% แล้วจะผ่านแล้วครับ ได้รับขวานเหล็กว่ะของใหม่เหรอ ผ่านแล้วการสำรวจน้ำผ่านแล้ว การเคลียร์ quest กำลังเพิ่มขึ้น20ได้รับหมวกเก่าผ้าห่มแสนนุ่มและขวานเหล็กมาครับผม เอาเพื่อนกลับไปด้วยต้องลากกลับว่ะ อนาถ ขวานเหล็กครับ สุดยอด น้ำจนภัยของขวาน ขวานคมขวานเหล็กขวานเหล็กบวก damage 10ว่ะเอ้ยเจ๋ง อันนี้9ใส่ขวานด้วยตัวฉันเองรับขวานไปซะถึงแม้เองจะเป็นคนที่ตุยก็เถอะ โอเค damage เพิ่ม คาวสไตล์รับหอกคมไป เปลี่ยนอาวุธเป็นหอกซะ ไม่ค่อยชอบอ่ะเปลี่ยนอาวุธก็เลยไม่ค่อยชอบเนอะ นี่หมวกเก่าใบหนึ่งเอาเปล่าดีกว่าเดิมนะ อย่างงอนดิหมวกเก่าไปเจ้าคาวสไตล์ ความพอใจเพิ่มนะแต่หน้าบึ้งตึ้งมากเลยอะ แบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่อะ ความพอใจและงาน เอาผ้าห่มปะ อ่ะให้ว่าผม สมมติเราให้เป็นไงวะ ความพอใจบวก3มีความสุขมาก มันหิมะกายเพิ่มขึ้นไม่ เอาไปใส่โรงแรม ใส่มันหิมะเข้าไป คุณภาพบวกผ้าห่มบวกราคาด้วยไป มับก็ให้บวกไป20นะผม สุดยอด เอากลับไปพักไอแตกแฟชั่นมันตุย กลับไปพักเรียบร้อยเพื่อนก็เป็นเพื่อนดีๆเนี่ยจับไปพักรัวๆเลยสวัสดีเบอร์นี้เหมาะสมกับการฝึกซ้อมฉันชอบมาก นึกถึงที่อื่นที่อยู่ไกลกว่านี้ไม่ออกเลยสร้างบ้านให้ฉันสักหลังเถอะ ถ้าบ้านไม่มีบ้านว่างจะไม่มีใครขอมาอยู่ในที่นี่นะ ผมพบถ้ำเล็กว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยาวๆเกินไปปะเนี่ย สร้างบ้านว่างก่อน แป๊บเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่สร้างบ้านว่างไว้จะไม่มีคนมาขออยู่ สร้างบ้านว่าง แล้วก็ ตรงนี้ทานตะวัน โอเค ผู้สมัคร คาวสไตล์ 1,500 จ่ายครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเวลาคลิปอาจจะเยอะเกินไปนะผมก็ถ้าเกิดชอบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ดูแล้วก็ฝากคนที่ทำงานมาทำงานข้างหน้าผมแบ่งหน้าบ๊ายบายครับผมรับชมนะผมก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ บ้านข่าวเราเสร็จแล้วเยี่ยมบวก5งานบวก15ครับผม สดชื่น จะใช้เวลาที่เหลือชีวิตอาศัยอยู่ที่นี่แล้วต้องทำงานหนักเพื่อเปลี่ยนเมืองให้กลายเป็นเมืองที่สถานที่ที่นักผจญภัยคนอื่นต้องการอาศัยอยู่ให้ได้เลย ผมรับสิ่งที่ทำการขอบคุณนะ ได้รับธนูไม้ครับผม very good very good มากโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ